บักม่วงพี่น้อง เอาลุบลงไปซ้ำ
สวัสดีค่ะ
กินโซ่ได้ไหมกินโซ่ได้
สวัสดีค่ะ คุณครูคนงาม จะโชว์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมากิน
โชว์การกินมะม่วงน้ำปลาหวาน
รีวิวค่ะ รีวิว
รีวิวนะคะวันนี้
จ้า
รีวิวมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
กินมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
อืม เออเบาเล่าเนี่ยจังแซ่บ
จวดจวดตอนบ่าย
มาล่าแบบ โอ้ยกะสิมาอั่นกินบักสมให้เบิ่ง
เอ้ยน้ำลายไหลเลยค่ะ
ถ้าไผกินบักสมได้แสดงว่า
น้ำลายไหล
อืม
สุขภาพกำลังดีอยู่เด้อจ้าบ่หันไปทางเขา
น้ำปลาหวาน
โอ้ยน้ำลายไหลเลยค่ะผู้ไทย เป็นตาแซ่บหลาย
ทุกอย่าง
อ่ะคุณครูอีดจักบาทเนี่ยคุณครูอีด
ต้องสั่นก่อน
จ้า
อีดันถวยทุกเจ้า
เอออามาถ้วยเฮา
คนละถ้วย
คนละชุดค่ะอันนี้ชุดมัธยม
คนละคนละชุดคนละชุดกินข้าวแล้วแล้วกะหาอาหารว่างเนาะค่ะเนาะอาหารว่างคนงามเออ
คนละอาคารนะคะ
แต่จะว่าคนงามเหรอ
แซ่บเป็นเป็นจั่งใดคะ
บ่ทันจะไปทางเขาหรอกค่ะใช่ได้อยู่
ใช้ได้อยู่สมรรถภาพดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
ข้างข้าง
มา
เออแซ่บหลายผู้ละชุดผู้ละชุด
เดี๋ยว
เอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องไปอ่ะ
สุดยอดเลย อร่อยมากๆมะม่วงนี้ก็
บ่แม่นขอกิน
อยากนั่ง
เป็นก็เป็นมะม่วงแรดนะคะเด้อ
อันนี้คือมะม่วงแรดนะคะ
รสชาติจะจะไม่เปรี้ยวมากมะม่วงแรดค่ะ
มะม่วงแรด
มะม่วงแรดเหรอ
ค่ะแรดค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยรสชาติ
มะม่วงแรด
เออ
อืมไม่เปรี้ยวจนเกินไปแล้วก็
ค่ะ อร่อยมากๆเลยใช่
พอดีกิน
ปรุงปรุงกลมกลมกรอบมาก
ไหมคะ เออกลมกล่อม
กรอบมากค่ะ ถ้าสุกนี่อร่อยมะม่วงแรดนี่
แก้แก้ง่วงได้อย่างดีใช่ไหมคะ
จ้ารสชาติกำลังดีเลยค่ะกินกินได้เรื่อยๆค่ะ
เออ เอออ่าดู
อ่ะ
ถ้ามันเปรี้ยวเกินไปมันจะเข็ดฟันนะคะ
ใกล้ๆดูใกล้ๆนะคะ
จะเข็ดแข้วนะคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานช่วงบ่าย
อ่า
โอ้สุดยอดอ่าแซ่บบ่แซ่บแซ่บ
ซี่ไปซี่มาเบิดถ้วยซะแล้วพี่น้อง <laughs> ซี่โซ่นี่เบิดถ้วยซะ
มันแสบจะกิน มันแสบนะ
แซ่บแซ่บ
แล้ว
มันเป็นแบบว่ามันมันเป็นสีหวานหวานจังหน่อยเนาะ มันมันบ่ได้เปรี้ยวแบบ
จ้ะ
มันบ่ได้เปรี้ยว
จ้ะ
จี๊ดไปเลยเนี่ย
ปี๊ด
โอ
มันมาคือน้ำดอกไม้
้ยอร่อย
จ้ะ
อันนี้สุกแห้งแซ่บเด้อนี่
มาก
เหรอเขาเอิ้นอันมะม่วงหยังก่อน
มะม่วงแรด
ๆม่วงแรดค่ะมีหนอออกมาจักหน่อย
มันจะมีน้อยนะออกมา
เหรอ
มีหนอตะเปาะออกมาเขาเอิ้นว่าม่วงแรดแรดสิบเอ็ดรอดอว่าซั่นว่า
หน่อยๆ นั่นน่ะมะม่วงแรด กินเยอะก็แซ่บมันสุกก็แซ่บ
เออแม่นบ่ครูอีดสิบเอ็ดรอดอแม่นบ่
<coughs> ใช่แล้ว
แซ่บแซ่บ
คณะสิบเอ็ดรอดอนเนี่ย
พอดีพอดีไปแล้วนะคะ